ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน อยากจะกล่าวเตือนใจเตือนภัยผู้ใช้รถด้วยความปรารถนาดี ได้อธิบายรายละเอียดมาแล้วตอนนี้จะสรุปเป็นคำสอน ต่อท่านทั้งหลายด้วยความรักความปรารถนาดีว่า ถ้าหากเมาสุราขออย่าขับ ถ้างุ่นง่วงงุบงับขับไม่ได้ ถ้าโมโหแล้วหนาอย่าขับไปโกรธดังไฟไหม้ป่าอย่าขับมัน ขณะคุยโทรศัพท์อย่าขับด้วยจะต้องม้วยชีวาพาโศกสัน ชอบแซงซ้าย มีโอกาสพลาดสักวันแซงขวามั่นหมายใจว่าไม่ชน น้ำมันรถน้ำมันเครื่องนั้นเรื่องใหญ่มันสำรวจตรวจใส่ไม่ไร้ผล คาดเข็มขัดนิรภัยไว้ทุกคนเมื่อยามชนหนักๆจะรอดตาย มันสำรวจเบรกคลัตช์ระมัดมั่นเพราะมันคือเครื่องกั้นการเสียหาย ไฟหน้าหลังปล่อยให้ขาดอาจวอดวายเลี้ยวขวาซ้ายเปิดสัญญาณการขอทาง ถ้ามีเด็กต้องระวังเร่งสั่งสอนอย่าให้เด็กมือบอนไปทุกอย่าง ลงจากรถครั้งใดใส่เกียร์ว่างติดเบรกมือเสียบ้างทุกอย่างดี ถ้ารถเร็วขับขวาช้าขับซ้ายถ้ารถตายติดเครื่องหมายให้ถ้วนที การขอความช่วยเหลือเอื้ออารีโทรศัพท์ไปที่จราจร ติดเบอร์โทรจำเป็นที่เห็นง่าย อ่านแผนที่ที่มุ่งหมายเอาไว้ก่อนเครื่องมือเชือกไฟฉายไม้สังวรอุปกรณ์ติดท้ายรถควรจดจำอันถนนสร้างใหม่ภัยมีมากจะขับตรงหรือหลบฉากป้ายฝากย้ำ ถนนเป็นหลุมบ่อก่อเคราะห์กรรม ยามมืดค่ำขับช้าๆตาคอยดู อันเครื่องหมายจราจรขอวอนว่ามันศึกษาคร่ำเคร่งเร่งเรียนรู้ ระวังเด็กระวังหมาระวังงูตกใจเบรกไม่อยู่อันตราย อย่ากอดจูบในรถเล่นบทรักจะพากันตายชักเอาง่ายๆ หากทะเลาะเร่งเครื่องหาเรื่องตายแย่งพวงมาลัยขวาซ้ายหงายลงทาง อย่าตะบี้ตะบันแข่งคันอื่นถนนลื่นลดความเร็วลงเสียบ้างควันและหมอกพรางตาให้ฝ้าฟาง รอให้จางเสียก่อนจรจรัน สภาพยางนั้นเล่ามีเก่ากรอบลมยางในตรวจสอบให้แม่นมั่นมันตรวจสอบสภาพเครื่องทั้งเฟืองฟันใช้น้ำมันชั้นดีไม่มีภัย อันสายไฟสายผ่านนานแล้วแย่มันอบแช่ความร้อนจนกร่อนไหม้ ถ้าเห็นว่าสายเน่าหรือเก่าไปเปลี่ยนเสียใหม่อีกไส้กรองต้องตรวจตรา มอเตอร์ไซค์จอมซิ่งวิ่งแถลจักรยานจอมแถระวังหนาอีกทั้งรถขนข้าวของชาวนาเขาขับช้าเราเสยท้ายตายมากมี ผ่านโรงเรียนเขตชุมชนคนคับคั่งต้องระวังระวัยให้เต็มที่ พบคนแก่คนพิการวานปราณีปล่อยให้เขาจรลีค่อยรีบไป พระเณรเดินบิณฑบาตอย่าปาดท่านอย่าหุนหันเร่งแร่บีบแตรไร่